พูดโดยสรุปก็คือ มีผู้ชายคนหนึ่งมาบอกชอบวาเลรี ไม่ใช่สิ ชอบคนรู้จักของวาเลรี แต่สิ่งนั้นอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับนางใช่ไหมคะ แต่ฝั่งผู้ชายที่ไม่รู้อะไรเลยคนนั้นก็ยังคงเข้ามาใกล้ชิดอยู่ตลอด ก็ใช่ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะ วาเลรีไม่ใช่สิ คนรู้จักของวาเลรีก็มีใจให้ผู้ชายคนนั้นใช่ไหมคะ คะ หมายถึงอะไร ไม่ใช่หรอคะ ก็นั่นไงคะ ที่เขาพูดว่าฉันจะพยายามกับคนที่ปฏิเสธเขาน่ะ มันดูขี้ซื่อสุดๆเลยค่ะ ถ้าหากไม่มีใจให้เลยสักนิด ในกรณีแบบนี้ก็น่าจะรู้สึกรำคาญมากกว่าสับสนหรือเปล่าคะ งั้นเหรอคะ ถ้าไม่ชอบจริงๆ ก็ลองปฏิเสธไปชัดๆ อีกสักครั้งดูสิคะ แล้วต้องทำยังไงต่อไปเหรอคะ ไปยังสถานที่ที่ทั้งสองคนสามารถพูดคุยกันได้อย่างสงบ ตั้งใจฟังฉันให้ดี นาย หน้าตาน่าเกลียด ฉันก็เลยไม่ชอบนาย นายมันไม่เอาถ่าน ฉันก็เลยไม่ชอบนาย นายมัน ฉันก็เลยไม่ชอบนาย คนขี้แพ้ นายผมบลอนด์ฉันก็เลยไม่ชอบนาย คนนอกคอก คนอ่อนแอ ไม่พูดแรงเกินไปหน่อยเหรอคะ จากประสบการณ์ของฉัน ถ้าไม่พูดอย่างเย็นชาใส่อีกฝ่ายก็จะมีความหวังไปเรื่อยเปื่อยนะคะ แต่ถ้าไม่อยากทำแบบนั้นก็ทำตามที่คนคนนั้นบอกเถอะค่ะ จริงๆแล้วข้อเสนอของคนคนนั้นก็น่าสนใจนี่คะ ที่บอกว่าให้อยู่เฉยๆ แล้วเขาจะพยายามทำให้เชื่อใจเองนั่นน่ะ ปล่อยให้เขาพยายามไปแล้วคอยจับตาดูไว้ก็พอแล้วแหละค่ะ จะได้รู้ว่าคนคนนั้นเป็นคนที่สามารถเชื่อใจได้จริงหรือเปล่า ถ้าสุดท้ายแล้วผู้ชายคนนั้นไม่น่าเชื่อถือและดูเหมือนจะทำให้วาเลรีเจ็บปวดแล้วก็ เดี๋ยวฉันจัดการให้เองค่ะ มือไม้ที่ดูอันตรายแบบนั้นมันคืออะไรกันคะ เศษขี้เถ้าที่ร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าจำนวนมาก ปีศาจที่ค่อยๆหายไปและผืนแผ่นดินที่เปลี่ยนแปลง ผู้คนเรียกกันว่าปรากฏการณ์เศษขี้เถ้า สถานที่ที่เกิดปรากฏการณ์เศษขี้เถ้าในครั้งที่3นี้ อยู่ใกล้กับดินแดนที่เกิดครั้งที่2เลยแฮะ ขอบเขตก็ขยายใหญ่ขึ้น ไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นต่อที่พักอาศัยหรือดินแดนใช่ไหมพะยะค่ะ ไม่มีถือว่าโชคดีไป ผลการตรวจสอบของนักวิจัยเป็นยังไงบ้างพะยะค่ะ แถวนั้นมีภูเขาไฟที่ยังไม่ดับบ้างหรือไม่ ไม่มีเลยอย่างที่คาดสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมชาติ พวกเขาค้นพบคนที่มากับเศษขี้เถ้าด้วยนะ ครับ คนแบบไหนแล้วการแต่งกายเป็นยังไง เป็นคนจากโลกเดียวกับเซเลเนียเหรอพะยะค่ะ พอจะคลายเงื่อนงำ อย่าว่าแต่คลายเงื่อนงำเลย มีแต่ความสงสัยมากขึ้นน่ะสิ เอาเข้ามาได้ ซากศพ ครั้งก่อนก็ค้นพบสิ่งที่ดูเหมือนกระดูกของสัตว์อยู่ในเศษขี้เถ้า แต่ก็นึกว่าเป็นแค่ซากศพของปีศาจเท่านั้น แต่จากปรากฏการณ์ในครั้งนี้และผลการตรวจสอบของนักวิจัย มันบ่งบอกได้ว่าสิ่งนี้คือมนุษย์ ฉันสั่งให้เจ้าเมืองของเมืองทั้งสามที่เกิดเรื่องขึ้น เก็บเป็นความลับไว้แล้ว มันไม่มีความเสียหายต่อที่อยู่อาศัยหรือดินแดน และมีพยานแค่ไม่กี่คนจึงเป็นเรื่องที่ยังพอคุมได้อยู่ แต่ครั้งที่สองมันใหญ่กว่าครั้งแรก ส่วนครั้งที่สามนี้ก็มีขอบเขตที่ใหญ่ขึ้นกว่าครั้งที่สองอีก ได้ยินว่าเจ้าเมืองที่อยู่เมืองใกล้เคียง เริ่มรวมตัวและแอบพูดคุยกันบ้างแล้ว ถ้าไม่ใช่ปัญหาที่เกิดจากปีศาจ แล้วเรียกกระหม่อมมาในสถานการณ์ที่ลับสุดยอด เช่นนี้ด้วยเหตุใดพะยะค่ะ จงไปนำตัวเซเลเนียฮอลวินมาที่นี่ ดายุกเวนโลนายน่ะ พาสัตว์ร้ายเข้าบ้านอย่างไม่เกรงกลัวอะไรเลย จะบอกเซเลเนียว่าอะไรดีล่ะ นางจะเสียใจเอานะ บอกเรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะดีที่สุด ดีกว่าใช้กำลังพาตัวไปอยู่แล้วละ ถ้านางคิดที่จะทำนางก็ปลิดชีพฝ่าบาทได้ และจะหนีหายไปจากปราสาทเวนโลก็ได้เช่นกัน นี่ทำไมถึงพูดอะไรแบบนั้นเล่า นี่นายทำยังไงถึงได้เย็นชาและไม่มีมิตรไมตรี กำลังแอบฟังอะไรอยู่ไม่ทราบ ดูจากการแต่งกายน่าจะเป็นคนนอกสินะ ใครส่งแกมา นะ นักเวท ฉันแค่เดินมาตามทางแล้วพวกนายก็พูดเอะอะ มาจากหัวมุมฝั่งโน้นกันเอง แอบฟังบ้าบออะไรเล่า ไคลัสใจเย็นก่อน เขาไม่ใช่คนพิลึกหรอก ถึงจะดูพิลึกก็เถอะ เขาคือนักเวทที่มาพยากรณ์ให้ทุกปีน่ะ อ๋อ ฉันคงจะระแวงไปเอง ขอโทษทีนะ ถ้าขอโทษจริงๆ ก็ลงไปก่อนได้ไหม ร่างกายส่วนบนที่นอบน้อมสวนทางกับส่วนล่าง ถึงจะดูเย็นชา แต่จริงๆ ก็เป็นคนอ่อนไหวพอสมควรสินะ ว่าแต่ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ นอกจากห้องวิจัยก็ไม่เห็นเคยไปไหนเลยนี่ จะมาเข้าเฝ้าฝ่าบาทเป็นครั้งสุดท้ายพะยะค่ะ อ้าว จะไปแล้วเหรออุตส่าห์สร้างห้องทำงานให้ขนาดนั้นเลยนะ กระหม่อมเป็นนักพยากรณ์ที่ไม่คิดจะอยู่ภายใต้ใคร จึงไม่จำเป็นที่จะต้องจงรักภักดีต่อพระราชวงศ์พะยะค่ะ และไม่มีแผนที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเดินทางอันแสนอันตรายของพวกท่านด้วย